โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย ขอเชิญชม การถ่ายทอดสดการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ 17 ณ เมืองอินชอน ประเทศเกาหลีใต้ สลับหมุนเวียนผ่านทางช่อง 3 5 7 โมเดิร์นไนน์และ NBT ร่วมส่งพลังใจเชียร์นักกีฬาไทยเป็นเจ้าเหรียญทอง ตั้งแต่วันที่ 19 กันยายน ถึง 4 ตุลาคมนี้
สวัสดีค่ะ พบกับข่าวต้นชั่วโมงเวลา 16 นาฬิกาค่ะ การรายงานตัวของสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ หรือสนช.ในวันที่ 2 มีสมาชิกทยอยเดินทางเข้ารายงานตัวที่อาคารรัฐสภา 2 กันอย่างต่อเนื่อง ติดตามรายละเอียดจากคุณวรพัฒน์พัทยากุล รายงานสดจากอาคารรัฐสภา 2 ค่ะ
สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติที่มารายงานตัวในวันนี้นะครับส่วนใหญ่ยืนยันว่าพร้อมที่จะทำหน้าที่สมาชิกสนช.อย่างเต็มที่ครับ ตลอดทั้งวันที่ผ่านมามีสมาชิกนิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.ทยอยมารายงานตัวที่อาคารวุฒิสภาเป็นวันที่ 2 จำนวน 43 คนอาทินายชูเกียรติรัตนชัยชาญเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาปฏิบัติราชการ ที่สำนักนายกรัฐมนตรีพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลโทธีรชัยนาควานิชแม่ทัพภาคที่ 1พลเอกองอาจพงศักดิ์อดีตสวขออภัยครับอดีตสวกาญจนบุรีโดยส่วนใหญ่เห็นว่าสภานิติบัญญัติแห่งชาติมีความสำคัญในการออกกฎหมายที่สำคัญและจำเป็นเร่งด่วนและต่างย้ำว่าจะทำหน้าที่สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติอย่างเต็มที่ที่จะทำให้ประเทศชาติได้ประโยชน์มากที่สุดส่วนกรณีการถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองส่วนใหญ่เห็นว่าต้องรอดูข้อกฎหมายตามรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวว่าให้อำนาจขออภัยครับให้อำนาจสนช.ว่าอย่างไรทั้งนี้ทางสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาจะเปิดให้รายงานตัวกับสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาตินะครับไปจนถึงวันที่ 5 สิงหาคมตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.โดยไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับ ซึ่งล่าสุดเมื่อสักครู่นี้นะครับพลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจรักษาการผู้แทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับได้เดินทางมารายงานตัวโดยกล่าวว่าพร้อมจะนำแนวคิดการปฏิรูปสำนักงานตำรวจแห่งชาติมาร่วมหารือโดยเน้นการกระจายอำนาจบริหารจัดการให้ใกล้ชิดกับประชาชนมากที่สุดครับทั้งหมดนี้คือความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นที่อาคารรัฐสภา 2 ช่วงนี้กลับไปทางสถานีครับ
ขอบคุณค่ะคุณวรพัฒน์ตชด137 จังหวัดราชบุรีล่อซื้อยาบ้าแต่คนร้ายขับรถหลบหนีพุ่งชนรถหลายคันได้รับความเสียหายแต่สุดท้ายจนมุมเจ้าหน้าที่ถูกควบคุมตัวไว้ได้ ชุดปฏิบัติการด้านการข่าวตำรวจตระเวนชายแดนที่ 137 เข้าล่อซื้อยาบ้าจากนายปริวัติตันติคเนดี อายุ 36 ปี หลังสืบทราบว่านายปริวัติเป็นเอเย่นจำหน่ายยาบ้า ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี โดยนัดส่งยาบ้าบริเวณใต้สะพานข้ามแม่น้ำแม่กลองหมู่ 2 ตำบลหลุมดิน อำเภอเมือง และเมื่อถึงเวลานัดนายปริวัติได้ขับรถยนต์มิตซูบิชิสีบรอนซ์หมายเลขทะเบียน 6 สฤษี 9648 กทม.มาจอด เจ้าหน้าที่จึงเข้าจับกุมนายปริวัติแต่นายปริวัติไหวตัวทันขับรถหลบหนีไปพุ่งชนรถจักรยานยนต์และรถยนต์จนมีผู้ได้รับบาดเจ็บ 3 คน สุดท้ายเจ้าหน้าที่สามารถรวบตัวไว้ได้จากการตรวจค้นภายในรถยนต์พบยาบ้า 499 เม็ด ไอซ์ 93 กรัม โทรศัพท์มือถือ 1 เครื่อง เจ้าหน้าที่จึงตรวจยึดไว้ทั้งหมด พร้อมนำตัวนายปริวัติส่งพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรเมืองราชบุรี ให้ดำเนินคดีในข้อหา มียาเสพติดไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย และขับรถยนต์โดยประมาท เป็นเหตุให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ 3 คน รถเสียหาย 3 คัน และจะได้ทำการสอบสวนเพื่อขยายผลต่อไป ไปที่ข่าวต่างประเทศค่ะ ยอดผู้เสียชีวิตจากเหตุท่อแก๊สระเบิดที่ไต้หวัน เพิ่มเป็น 26 คน ด้านผู้นำจีนแสดงความเสียใจต่อครอบครัวผู้เสียชีวิต ทางการไต้หวันแจ้งว่ายอดผู้เสียชีวิตจากเหตุท่อแก๊สระเบิดในเมืองเกาสงของไต้หวัน ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อกลางดึกของวันพฤหัสที่ผ่านมา เพิ่มเป็น 26 คน มีผู้สูญหาย 2 คน ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ดับเพลิงและเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น นอกจากนั้นยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีก 285 คน ซึ่งส่วนใหญ่บาดเจ็บจากไฟลวก กระดูกหักและเลือดออกภายใน ปฏิบัติการค้นหาภายในพื้นที่กว้างราว 3 ตารางกิโลเมตร ซึ่งเสียหายอย่างหนักยังคงดำเนินต่อไป แม้มีฝนตกหนักในช่วงค่ำวานนี้ เพื่อค้นหาเจ้าหน้าที่ที่สูญหาย ท่ามกลางสภาพที่ผิวถนนกลายเป็นหลุมขนาดใหญ่หลายแห่ง อาคารบ้านเรือนในละแวกถูกเพลิงไหม้วอดวาย รถยนต์พลิกคว่ำระเนระนาดด้านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีน ได้แสดงความเสียใจต่อครอบครัวผู้เสียชีวิต และแสดงความเป็นห่วงอย่างยิ่ง ที่ทราบว่ามีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมาก และเหตุการณ์แก๊สระเบิดครั้งนี้เป็นครั้งที่รุนแรงที่สุดในรอบกว่า 10 ปีของไต้หวัน หมดเวลาของข่าวต้นชั่วโมงแล้วนะคะ กลับมาพบกับข่าวที่น่าสนใจได้ใหม่จากทางสถานีสำหรับวันนี้ดิฉันปนัดดาประสิทธิเมกุลลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
จิตที่ตั้งไว้ผิดย่อมนำให้เกิด